ขยับไปดูอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งวันนี้นะครับสำหรับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาเพราะว่าวันนี้มีการเปิดหลักฐานใหม่ที่ระบุว่าเป็นผ้าขาวของคุณแตงโมนะครับแต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าที่มาที่ไปของผ้าผืนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรใครเป็นส่งใครเป็นคนส่งมาให้กันแน่ขณะเดียวกันวันนี้พอเปิดหลักฐานแล้วเนี่ยนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องหลายคนก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ครับว่าผ้าขาวหรือหลักฐานชิ้นนี้เป็นหลักฐานจริงหรือไม่ครับ วันนี้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ครับสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลพร้อมด้วยคุณแม่ของคุณแตงโมนะครับคุณแม่พนิดาศิรายุทธโยธินเดินทางมาร่วมรับแล้วก็เปิดวัตถุพยานจากคณะกรรมาธิการสามัญสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาครับเพื่อส่งไปตรวจ ดี เอ็น เอ ต่อสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โดยวันนี้สสเต้มงคลกิจบอกว่าวัตถุพยานที่มารับวันนี้เนี่ยยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าจริงหรือเท็จ เมื่อรับมอบแล้วจะส่งให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจเช็คอีกครั้งหากเป็นของจริงก็จะส่งเข้าไปรวมอยู่ในสำนวนแต่ถ้าไม่จริงก็ตัดทิ้งไป จึงถือว่าไม่ใช่พยานหลักฐานเท็จ ขณะที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับสมาชิกวุฒิสภาวันนี้คุณหมอก็ระบุว่ากรรมาธิการเนี่ยจะเปิดหลักฐานที่บางแจ็คส่งมาให้เมื่อสี่อาทิตย์ก่อนเป็นผ้าคลุมลูกไม้สีขาวที่อ้างว่าเป็นของแตงโมใช้ในวันเกิดเหตุแต่ยังไม่ขอยืนยันว่าเป็นของจริงหรือของปลอม โดยวันนี้จะเปิดต่อหน้าสื่อมวลชนและต่อหน้าคุณแม่คุณแตงโม แล้วก็จะทำเรื่องส่งไปยังกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อหาคราบเลือดหรือ ดี เอ็น เอ อื่นที่อาจติดอยู่บนผ้าโดยถ้าหากว่าตรวจสอบได้ก็จะทราบว่าคราบเลือดนั้นเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลังตกเรือเนื่องจากว่าหากคราบเลือดเกาะติดอยู่ที่ลูกไม้แสดงว่าจะเกิดขึ้นก่อนคุณแตงโมเสียชีวิต พร้อมกันนี้ย้ำว่าหากเป็นของจริงต่อให้เอาไปซักกี่ครั้งหรือใช้วิธีอื่นคราบเลือดก็ยังอยู่พร้อมตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจะนำเข้าสำนวนอย่างไรบ้าง สำหรับการเดินหน้าคดียอมรับว่าเวลาเหลือน้อยเต็มทีด้วยระบบทางกฎหมายซึ่งพนักงานสอบสวนได้สอบหมดแล้วอยู่ที่อัยการจะสั่งสอบเพิ่มหรือว่ามีใครไปยื่นตามสิทธิรัฐธรรมนูญหรือไม่พร้อมกันนี้ก็เรียกร้องให้สังคมแยกแยะการทำงานระวังคนทำข้อมูลไม่ครบถ้วนแต่ตนเองทำคดีตรงไปตรงมาใช้หลักวิทยาศาสตร์เน้นที่จุดตกและมองว่าวันนี้ควรโฟกัสที่สาเหตุของการเสียชีวิตไม่ใช่มาจับผิดเรื่องของการสร้างหลักฐานเท็จเพราะไม่ว่าจะคนดีหรือคนชั่วก็สร้างหลักฐานเท็จได้ ทางนี้ทางกรรมาธิการแจ้งว่าในส่วนของพัสดุที่ส่งมาจะเปิดก็ต่อเมื่ออัยการอนุญาตซึ่งทางกรรมาธิการส่งหนังสือไปยังพนักงานสอบสวนและอัยการแล้วระหว่างนี้ทางกรรมาธิการจะเก็บพัสดุเอาไว้ก่อนครับ ขณะที่ทางฝั่งของคุณแม่คุณแตงโมก็บอกว่าเตรียมที่จะยื่น ดี เอส ไอ เพื่อขอให้รับคดีเป็นคดีพิเศษตอนนี้ให้นายอัจฉริยะได้ร่างเอกสารขึ้นมาเพื่อดำเนินการยื่นต่อ ดี เอส ไอ ต่อไปนี่เป็นความเคลื่อนไหวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาของกรรมาธิการวุฒิสภาขณะเดียวกันอีกประเด็นหนึ่งก็ต้องตามต่อครับหลังจากที่มีคลิปเสียงปรากฏออกมาโดยทนายเดชาบอกว่าเป็นคลิปที่ถูกข่มขู่จากสเต้สสเต้มงคลกิจเดี๋ยวเราไปย้อนฟังนะครับว่าคลิปต้นเรื่องที่ว่าเป็นอย่างไรครับ
อย่าไปข่มขู่ก็บอกให้กำลังใจ แต่แค่นั้นแหละ
อืม
ทีมงาน ยิ่งคณะตลกเนี่ยพี่เดชาพูดไม่ได้
อืม
พี่เดชารู้เปล่าว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมส่งคนไปกระทืบแล้วนิสัยผมไม่ค่อยใช้กฎหมายนะ
เข้าใจเข้าใจ
เออเอาพี่เดหยุดเวลาถ้าพี่เดสัญญากับผมว่าจะหยุด
ก็ก็
ผมก็จะไม่ทำอะไรพี่ผมเตือนเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
คือไม่งั้นผมจะใช้วิธีนอกระบบ
อืม
ผมพูดตรงนะ
ครับ
เออ
อืม
ถ้าอยากลองก็เจอกัน
นี่แหละครับคลิปนี้แหละฮะคลิปเสียงที่เป็นการพูดคุยกันระหว่างทนายเดชาและสสเต้มงคลกิจคลิปเสียงที่ทนายเดชาบอกว่ามีการพูดคุยกับสสเต้มงคลกิจทางโทรศัพท์โดยสสเต้เตือนให้ทนายเดชาเนี่ยหยุดโพสต์เกี่ยวกับคดีแตงโม โดยระบุว่าตนเองเนี่ยเป็นนักการเมืองเวลาลงมือเนี่ยจะไม่ค่อยใช้กฎหมายและถ้าเป็นคนอื่นจะส่งคนไปกระทืบแล้ว และเตือนเป็นครั้งสุดท้ายให้หยุดทุกคนถ้าไม่หยุดจะใช้วิธีนอกระบบ ถ้าอยากลองก็เจอกันถ้าคิดว่าแน่ ซึ่งจากประเด็นนี้นะครับวันนี้สสเต้มงคลกิจ บอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยก็พูดคุยกับทางทนายเดชาอยู่แล้วเป็นการหยอกเย้ากันไปมาทนายเดชาก็เคยขู่ตนไว้เยอะ และเป็นการพูดคุยในรายละเอียดว่าพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยเข้ามารับผิดชอบคดีนี้แล้วบางทีการออกความเห็นในเชิงข่มขู่โจทก์และไปพูดในสิ่งที่ไม่สมควรพูดเนี่ยมันจะกระทบต่อคดีเพราะว่าตามมารยาททนายความหากเป็นที่ปรึกษาสามารถออกความเห็นทางกฎหมายได้แต่หากไม่ใช่ก็ควรออกความเห็นเชิงวิชาการ แล้วหากทนายเดชาไม่สบายใจตนจะให้วายสัปดาห์ละขวด พร้อมกันนี้ย้ำว่าขอให้ระวังเพราะการเมืองมันแรงเกรงจะอยู่ไม่ได้และการนำคลิปเสียงของตนมาเปิดเผยก็ถือว่ามีความผิดทางกฎหมาย
ถ้า ถ้าโดยปกติเนี่ยถ้าคนเขาไม่รักชอบพอกันเนี่ยเขาจะไม่คุยกัน
อืม
อ่า ในเมื่อเราก็เตือนกันแบบกัลยาณมิตร
อืม
ถูกปะเราก็ไม่อยากให้เพื่อนเราต้องไปผิดมารยาททนายความไม่อยากให้เพื่อนเราต้องไปถูกดำเนินคดีอาญาอย่างงู้นอย่างนี้ถูกปะแต่โดยปกติแล้วเนี่ย
แต่ที่
การคุยโทรศัพท์กันสองคนเนี่ยมันรู้กันแค่สองคนใช่ไหม เมื่อมารู้กันสองคนเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งเอาไปเปิดเผยก็จะมีความผิดตามกฎหมายไปดูพระราชบัญญัติด้วยนะ
และในฐานะที่เป็นสสนะครับวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของทางนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรครับระบุว่าวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยคณะกรรมการจริยธรรมของสภานะครับจะประชุมเรื่องที่มีการร้องเรียนให้ตรวจสอบจริยธรรมของนายมงคลกิจที่มีการร้องเรียนมาก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันครับโดยเรื่องของทนายเดชาเนี่ยยังไม่มีการยื่นร้องเรียนมาทั้งนี้แม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าหากทำไปแล้วมันผิดต่อจริยธรรมนักการเมืองเนี่ยนะครับทางคณะกรรมการก็ต้องทำการตรวจสอบแม้กระทั่งคำพูดที่ไม่เหมาะสมก็สามารถร้องเรียนได้ครับโดยจะต้องมีคนร้องเรียนเข้ามาก่อนจากนั้นคณะกรรมการก็จะส่งเรื่องให้อนุกรรมการที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพสูงและมีความตรงไปตรงมาเนี่ยตรวจสอบด้วยความเป็นธรรม
ท่านมงคลกิจที่เข้าตอนบ่ายแต่คนละเรื่องกันนะครับเรื่องแต่เรื่องนั้นยังไม่มาเพราะงั้น อะไรที่เป็นสิทธิส่วนตัวก็เป็นสิทธิส่วนตัวแต่ถ้าสมมติว่าไปใช้ อะไรก็ตามที่ มันผิดต่อจริยธรรมนักการเมืองเนี่ยกรรมการจริยธรรมก็จะต้องสอบแม้กระทั่งคำพูดที่ไม่เหมาะสมเขาก็ร้องได้